โอ้โห เมนูนึ่งปลาเนาะเจียวปลาแดกปลาร้าฝีมือเชฟ แม่แพรวา Channel นะครับไปเดี๋ยวมากินข้าวเมนูเมื่อเย็นเนาะนะครับผมวันนี้เลิกดึกเลิกค่ำนะครับผมนี่ปลา ตัวกำลังงามนะครับผมไปไปกินข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวเมนูเมื่อเย็นนะครับผมจารย์สุขกับแม่แพรวาเนาะ
แม่นจ้ะพี่น้อง
หนึ่งปลาครับ สู่กำลังงามแล้วกันน้ำพริกปลาร้าแซ่บๆมีผักลวกอืมอืมไปลงมากินข้าวครับวันวันนี้
ผักนานาชนิดเนาะ
เลิกมืดเลิกค่ำ
แม่นจ้ะ มากินข้าวแลงข้าวง่ายนำกันจ้า
อืมกินเขามีฝน
ปลาตัว
ฝนแต่จะมา
ใหญ่มากเลย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวลงมือเลยเนาะ
อืม
อืม
เนื้อฉ่ำๆอืม
อืม
นัวเลยเหรอ
นัวลึกป่ะ
อืม
อืมไม่รู้นะ
อืม
ตักเลยขออนุญาตใช้มือนะครับผมมันจะแซ่บ อืม ขออนุญาตใช้มือเอา อืมอืม
จิ้มแจ่ว
อืม อืมผักของห้องเหรอ นึ่งชะอม นึ่งชะอมลวก
ผักกระเจี๊ยบ
อืม
อืมอุ้ย อืม
อืม มันไม่ได้ออกคลิป แบบนี้ก็นานอยู่เนาะ อืม อืม มื่อไหร่กินสองคนครับมื่อไหร่
อืม ฝน สิตกละ
อืมพอเดือตก
กลับดึกนำ
ครับเดือดหยาดบอกมาก
อืม
อืม มะเขือ คือผักน้ำครับผมมีประโยชน์ กินปลากินผัก ลวกจิ้มแจ่ว
มะเขือ
อืม อืม
อืม
อืม อืม แจ่วปลาร้า ปลากระดี
อืม
แจ่วเป็นแซ่บ ยี่กระปุกละยี่สิบบาทอร่อยมาก
ปลากระดีล้วนๆแม่นจ้ะ
ไม่ต้องตำ ถ้าเราตำเราก็ต้อง เครื่องเคียงวัตถุดิบหลายอย่าง
หลายอย่างอยู่เนาะ แม่น
เป็นเฮ็ดมาปกยี่สิบบาทพอซื้อ อืม อืม มาแล้วครับผม ไป ก็มากินข้าว ก็มากินน้องกันเนาะ อะไรก็ฝากเป็นกำลังใจสนับสนุนช่องน้อย
อืม ปลาก็สด อร่อย อืม กินผักกระเจี๊ยบ
อืม กระเจี๊ยบชะอม มะเขือ
อืม
แบบ ถ้าสุกชอบกินท้องมัน ท้องมันจะมันดี ตรง ตรงท้องอยู่ตรงพุง นี่ตรงนี้
อร่อยเลยนะ
อืม ครับ อืม ครับ
อืม หนึ่งปลานี่คืออาหารคือ แซ่บ
อาหารโปรด
แม่น
กินบ่อย ง่ายๆเนาะ อืม มันกำลังดูดน้ำพอดี ดูดน้ำ
อุ้ยแก้ว
อืมสมุนไพรเน้นๆปลาแย่เพี้ยนบอก จ้างเราบอก
อืม อีกร้านหนึ่ง
เคี่ยวไปแล้วครับ
แมนเข้ากันนะ
ลำลำเลย
อืม นอนแซ่บแล้วมื้อนี้กินข้าวแซ่บ
หนีฝนมาก ก็ตกใจ
อืม
ล่างนกคุ้งมันเนี่ย แบบ อืม
ไขมันตับปลา
อุ้ย เนาะ
สมมาพอควรเนาะ
อืมจงมาทุกคน
จะได้ลำลาพี่ด้านนอก มื้อนี้แม่พ่อ
เดี๋ยวพบเจอกันไหม
แม่นจ้ะ
อืมครับผมเมื่ออื่นเนาะหรือ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่กับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องน้อยๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผม คลิปนี้จารย์สุขแม่เพวาแนว ต้องขอตัวลาไปก่อน โอเคครับพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>